สวัสดีครับ ผมฟาโล
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อโค้ชวันนี้ผมก็จะพาไปเที่ยวที่กาญจนบุรีนะ ตอนนี้เราก็จะไปสะพานข้ามแม่น้ำแควถ่ายกันที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะว่ามันจะสวยงามขนาดไหนไป
สะพานข้ามแม่น้ำแคว เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ตั้งอยู่ที่ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี เป็นสะพานที่สำคัญที่สุดของเส้นทางสายมรณะ สร้างขึ้นเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่2โดยกองทัพญี่ปุ่นได้เกณฑ์เชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตร ได้แก่ ทหารอังกฤษ อเมริกัน ออสเตรเลีย ฮอลันดา และนิวซีแลนด์ ประมาณ 61,700 คน สมทบด้วยกรรมกรชาวจีน ชวน ชวา มลายู ไทย พม่า และอินเดียอีกจำนวนมาก มาก่อสร้างทางรถไฟสายยุทธศาสตร์ เพื่อเป็นเส้นทางผ่านไปสู่ประเทศพม่า ซึ่งเส้นทางช่วงหนึ่งจะต้องข้ามแม่น้ำแควใหญ่ จึงต้องทำการสร้างสะพานนี้ขึ้นมา การสร้างสะพานและทางรถไฟสายนี้เต็มไปด้วยความยากลำบาก ความทารุณของสงครามและโรคภัย ตลอดจนการขาดแคลนอาหาร ทำให้เชลยศึกหลายหมื่นคนต้องเสียชีวิตลงณที่แห่งนี้
นี่เราก็เที่ยวกันเสร็จแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ว่าเจอกัน คลิปหน้า ถ้าได้ทำต่อนะ